มีอะไรไหมอยากจะบอกพี่ๆเขาอยากชวนพี่ๆเขามาออกกำลังกายไหมหรือไม่ต้องหรอกนอนดูทีวีอยู่บ้านก็ได้หรือ
ออกกำลังกายเลยครับกำลังกายดีกว่า
ทำไมอะครับ ออกกำลังกายแล้วมันเป็นยังไงครับ
จะได้แข็งแรงแล้วก็
หล่อด้วย
แข็งแรง
จะได้แข็งแรงมาเล่นนู่นเล่นนี่ทำนู่นได้หลายอย่างเลยนะคะ
กลายว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีครับ ตะกี้คือจริง ๆ แล้วการเข้าถึงแพลตฟอร์มเนี่ยง่ายมากก็แค่โหลดแอปเองครับ โหลดแอปแล้วก็สมัครเข้าไปนะฮะ แล้วในแอปเนี่ยมันก็จะมีแบบ Community Challenge มันเป็นเหมือนการสร้าง Community แล้วเราก็สามารถหาได้ครับว่า เฮ้ย ใครสร้าง Challenge อะไรตรงไหน เราก็สามารถเข้าไปร่วม Challenge นั้นได้ แล้วในนั้นก็จะมี ranking เลยใครอันดับ 1 2 3 4 ใช่ไหมครับ ผู้ชนะหรือ กี่อันดับแรกเขาก็จะมีของรางวัลแจกกันอะไรกัน ผมว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วก็ ชวนทุกคน ลุกขึ้นมาจากโซฟาตัวเองจากเตียงตัวเอง แล้วมาหันออกกำลังกายได้ง่าย ๆ ครับผมไม่จำเป็นต้องมีสมาร์ทวอทก็ทำได้ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยครับสามารถกดสตาร์ทใส่กระเป๋า แล้วก็เริ่มเดินได้เลยด้วยซ้ำครับ
ก็เป็นการ